Elon Musk's AI startup xAI is.
xAI สตาร์ทอัพด้าน AI ของอีลอน มัสก์ได้ฟ้องร้องชาวจีนคนหนึ่ง ในข้อหาขโมยความลับทางการค้าที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเขาทำงานเป็นวิศวกรอยู่ที่นั่น เขาถูกกล่าวหาว่าจัดเก็บข้อมูลไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ส่วนตัว และส่งต่อให้กับ OpenAI ซึ่งเป็นคู่แข่งหลัก คำฟ้องที่ยื่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระบุว่าเซี่ยเฉินหลี่ได้ขโมยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ขั้นสูง บริษัทอ้างว่าเทคโนโลยีนี้มีศักยภาพที่จะแซงหน้า ChatGPT ของบริษัทคู่แข่ง OpenAI ได้ และหลี่ตั้งใจที่จะส่งต่อข้อมูลดังกล่าวให้กับ OpenAI ด้วยข้อมูลที่ถูกขโมย OpenAI สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการพัฒนาและวิจัยได้หลายพันล้านดอลลาร์ หลี่ได้เข้าร่วม xAI เมื่อปีที่แล้ว ที่น่าสังเกตคือ เขาเป็นหนึ่งในวิศวกร 20 คนแรก ๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับ Grok ซึ่งเป็นแชทบอทสำหรับ xAI ทำให้เขาเข้าถึงเทคโนโลยีที่สำคัญสำคัญได้ตั้งแต่แรก ๆ บริษัทระบุว่าเขาขโมยความลับทางการค้าเมื่อเดือนกรกฎาคม ทันทีหลังจากรับข้อเสนอจาก OpenAI หลี่ยังได้ขายหุ้น xAI มูลค่า 7 ล้านดอลลาร์ก่อนที่จะลาออกจากบริษัท ตามคำฟ้อง หลี่ยอมรับว่าได้คัดลอกข้อมูลสำคัญลงในฮาร์ดไดรฟ์ส่วนตัว และพยายามปกปิดกิจกรรมของเขาในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ขณะนี้ xAI กำลังยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ปรับหลี่เป็นค่าเสียหาย และห้ามไม่ให้เขาเข้ารับตำแหน่งใหม่ที่ OpenAI